อ่ามาอย่างนั้นแหละ มามามา มาครับมาครับ อ่าได้อยู่พวงมาลัยซ้ายอีกพวงมาลัยซ้ายหน่อย พวงมาลัยหมุนไปทางซ้ายอ่า ไปได้ละ พวงมาลัยซ้ายอีกโอเค ได้ได้ซ้ายไปอีกเฮ้ยเบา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 เฮ้ย เดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อนมันจะตกเรื่อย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  อ้าวอยู่ละ มามามา มามา ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไหลอยู่ไหลอยู่ไหลอยู่ มามาก่อนมาก่อน มันจะขึ้นให้ไหมเนี่ย แม่ถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมาถอยถอยมาใกล้ๆไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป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 เอ้าเออพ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 อเออเออ
ครับ The People ครับ เรายังอยู่ในบรรยากาศมิทติ้งกันต่อนะครับ ยังมีเหนือเดนใต้อยู่เรื่อยๆ ยังไม่กลับเราก็ไปกันต่อครับ เส้นทางนี้ก็ขอเตือนไว้ก่อนนะครับ เส้นทางออฟโรดระหว่างดอยแม่มอนกับ ดอยช้างนะครับ เชื่อมต่อสองดอยผู้ยิ่งใหญ่แห่งไร่กาแฟครับ และก็โชคดีอยู่อย่างบนความโชคร้ายนะครับ ซึ่งทั้งสองแหล่งนี้เป็นหมู่บ้านการท่องเที่ยว ชาวบ้านน่ารักมากครับ แล้วก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือนักท่องเที่ยว เป็นอย่างดีเนาะ น่ารักมาก โดยเฉพาะชาวแม่มอนนะครับ และชาวดอยช้าง ก็กว่าจะถึงเหตุการณ์คลิปก่อนๆที่คันดำเนี่ยนะครับ ก็ไป ติดอยู่ขอบข้างทางข้างเหวนะครับ โอ้โห ลุยปั่นมาเยอะถ่ายได้บ้างไม่ได้บ้างจนเหนื่อยล้ากันแล้วนะครับ กว่าจะไปถึงตรงนู้น เพราะว่าตามที่บอกเจอชันจริงๆ ลื่นจริงๆ ยาง เอ ที อ่า หนึ่งเดียวในเนี้ยนะครับ ซึ่งเป็น อ่า รีโวคันนี้เป็น สี่คูณสี่ นะครับ เอาไม่อยู่จริงๆครับ ซึ่ง อ่า ที่ผมตัดสินใจพาคณะขึ้นไปก็ไม่คิดว่า โอ้โห พายุจะถล่ม แล้วไปถล่มอยู่ตอนที่แบบอยู่กลางดอยแล้วนะครับ ต้องไปต่ออย่างเดียวนะ ถอยก็ไม่ได้ ไปต่ออย่างเดียวนะครับ ซึ่งระยะทางออฟโรดเนี่ย จริงๆแล้วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ แล้วที่ช่วงชันหนักๆอะไรหนักๆเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ สิบ กิโลเมตรเนาะ ก็ปรากฏว่า โอ้โห ฝนตกถล่มอย่างหนักยาง เอ ที จริงๆยาง เอ ที อ่า ของ Revo คันนี้นะครับ ใหม่ๆนะครับ ยังไม่ใช้งานยังไม่นานมากนะครับ ประมาณหนึ่งซึ่งโอ้โหต้องยอมรับเลยว่าเจอเส้นนี้ อ่าดอยกาแฟเนี่ยนะทั้งสองดอยนี่แบบ เอ ที เอาไม่ไหวจริงๆนะครับ จนคณะล้ากันตั้งแต่ต้นแล้วปั่นกันหลายดอยเพิ่งอ่าตรงไหนถ่ายทันบ้างก็ได้ถ่ายตรงไหน ไม่ได้ก็ก็ช่วยๆกันปั่นไปนะครับ คือสุดยอดนะ เป็นทริปหนึ่งที่ติดอยู่บนนี้นะครับ แปด ชั่วโมงนะ แล้วก็ถ้านับเวลาออกจากบ้านถึงกลับบ้านร่วม สิบสาม สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ จะเห็นว่าเรามานั่งกาแฟอยู่ร้านเสียหลังอยู่หลังคอฟฟี่เนี่ยตั้งนานแล้วนะครับ ประมาณนี้พอออกไปวิ่งไปได้สักระยะหนึ่งก็ไม่เป็นไรฝนตกชิวๆโอ้โห พออยู่กลางดอยแล้วแบบมองถนนไม่เห็นเลยครับ ลงกระหน่ำเลย ก็เป็นไอเดียนะครับ ถ้าเจอทางแบบนี้นะ ลงเขาแบบนี้ก็ให้ใช้สี่โลล็อกเกียร์หนึ่งไว้เลยนะครับ ให้มันประคองลงหรือจะใช้ downhill นะ แต่ผมเนี่ยบางช่วงบางจังหวะ ถ้าลื่นมากเกินไปอะไรเกินไปนะ ผมจะใช้ downhill ลงนะครับ เพราะถ้าระยะมันไม่ยาวเกินไป นะ เพราะว่าผมจะได้เอาสมาธิไปดูที่ล้อหน้าเป็นหลัก จะเห็นว่าไฟแดงผมจะติดตลอดไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ ระบบเขาจัดการเองนะ แต่อย่า downhill distance control นี่ระบบช่วยลงทางลาดเนี่ยอย่าใช้นานเกินไปนะครับ อย่าให้ใช้เกินกิโลนะ ประมาณ ห้าร้อย เมตร ถึง หนึ่งพัน เมตรเนี่ยกำลังดี อย่านานกว่านั้นนะครับ เตือนแล้วนะ นะมันใช้แบบฉุกเฉิน จำเป็นจะต้อง concentrate หรือควบคุมพวงมาลัย หรือลายจะต้องแม่นๆ เพราะเส้นนี้คือเลาะขอบเหวตลอดเส้นทาง บางคนบอกโอ้โหดอยช้างเจริญแล้วเจริญแล้วมันคนละเส้นทางกับเส้นทางนี้นะครับ ดอยแม่มอนถ้าจะมาจิบกาแฟมาชิมกาแฟไม่ว่าเราจะร้านหลังหรือว่าร้านพ่อหลวงผู้ใหญ่บ้านอะไรอยู่ข้างบนนี้ก็แล้วแต่นะ ก็ รถเก๋งก็มาได้ครับท่านจะเห็นว่า รถมีรถเก๋งรถอะไรมามากมาย แต่ไปแค่ร้านนะอย่ามาเชื่อมต่อเส้นนี้นะครับ เส้นนี้แม้ว่าฝนไม่ตกทางทั่วไปเนี่ยขับสองก็ลำบากอยู่ ยกเว้นเจ้าถิ่นที่รู้เหลี่ยมรู้ลายก็พอได้นะครับ แต่ถ้าเป็นฝนตกพายุลงแบบนี้ก็โอ้โหค่อนข้างอันตรายนะครับ ต้องเป็นยาง mud terrain หรือยาง เอ ที ดอกโตโตหรือ อาร์ ที ดอกโตโตนะครับ ก็พอ อ่า เดินทางได้อ่า คล่องขึ้นนะ ไม่ใช่ว่าง่ายนะครับ ปั่นกันตลอดนะครับ แล้วก็มีการ แนะนำแนวทางอะไรกันตลอดเนาะ ก็จะให้บรรยากาศ เล่าแล้วกัน
ท่ามกลางสายฝน
ข้างหลังก็ใส่เกียร์โลลงดีกว่านะครับปลอดภัยกว่า ลื่นมาก ตอนนี้ผมโลเกียร์หนึ่งลงครับ
ได้ได้เอาเมื่อไปเลย
ใช้โลเกียร์หนึ่งลงเลยก็ไปได้หมดเลยทุกเกียร์
ก็นั่นน่ะสิ สวยสวยตรงไหน
ช่วงหน่อยนะระวัง พี่นายถึงแล้วบอกผมด้วยนะครับ
แล้วก็จะลงร่องนะเบียดซ้ายเอาระวังตอไม้ด้านซ้ายด้วย อ่าหลังๆมันจะเข้าร่องก็ปล่อยมันลงเลย
ผมขึ้นไปแล้วนะครับ
มาได้เลยมาได้เลย ไม่บอก
ขึ้นมาระวังเจอร่องนะปีโป้
เจอร่องครับ แป๊บหนึ่งต้องถอยมาตั้งลำเลยครับแล้วเบียดต้นตะไคร้ขึ้น อ่าได้ครับนั่นแหละ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อ่ามาเลยตรงเลย ได้ครับ ซ้ายอีกหน่อยอ่ามามา เบียดไปอย่างนั้นแหละ ขวานิดพวงมาลัยขวาหน่อยพวงมาลัยขวาอีกครับ อ่ามาอย่างนั้นแหละ มามามา มาครับมาครับ อ่าได้อยู่พวงมาลัยซ้ายอีกพวงมาลัยซ้ายหน่อย พวงมาลัยหมุนแมงซ้ายอ่า ไปได้ละ พวงมาลัยซ้ายอีกโอเค รอด ซ้ำดินหนังหมูอยู่ตรงนี้พอดี สุดยอด
เออคันนี้มาดีเว้ยเฮ้ยมันไม่ไหลเว้ย เออคันนี้มาง่ายๆเลย เออคันนี้มานิ่มๆเลยเว้ย ยังยากกว่าคันเมื่อกี้อีก เลย เขา ทำเอาเนี่ย
ไม่ข้างหน้ามันเป็นร่องไปแล้ว มันเป็นลายไปแล้วไง
เออตามลายมาเลยมาแบบไม่มีอะไรเลย
คันส้มมันมาแบบทุลักทุเลใช่ไหม
แต่คันหน้าตอนแรกมันจะไหลอย่างเดียว
พอเอทีไปอย่างนั้นอ่ะ โอ้ไม่ต่อมา ถอยหน่อยถอยหน่อย ขยับแล้วขยับแล้วไปก่อนเลย ลื่นลงน้ำไปแล้วเรียบร้อย
สุดยอดเลย
ไหน
แบบนิ่มๆเลย
คันไหนคันเทา
คันเทาเนี่ย
ข้างหน้ามันเป็นร่องไปแล้ว มันเป็นลายไปแล้วไง
เออมันตามลายมาเลย ต้องให้เขาต้องให้เขาติดตาม
อ่าไปตรงไปเรื่อยๆถอยก่อนอย่าเพิ่งขยับพวงมาลัย หันพวงมาลัยไปทางซ้ายหน่อย อ่าไป ไปเลยหลังช่างมันหน้าได้แล้ว
เร่งแรง ออก
อ่าได้ได้มา ไปเลย อ่ามามา ได้ได้ซ้ายไปอีกเฮ้ยพอเบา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 เฮ้ย อ่าพอพอพอดูล่องไว้นั่นแหละลองเร่งดูเดินหน้า อ่าไปไปพวงมาลัยซ้ายอ่ามาอย่างนั้นแหละซ้ายหน่อยอ่ามามามา พวงมาลัยขวาหน่อย พวงมาลัยขวามาได้เลย อ่าพอแล้ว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  เดินหน้าเลยเดินหน้าเลย อ่ามามาปล่อยมาไหลมาไหลมา มาเรื่อยๆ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 อ้าวอยู่ละ มามามา มามา ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไหลอยู่ไหลอยู่ไหลอยู่ ไหลอยู่ อ่าได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มามาก่อนมาก่อน
ก็ทำร่องเละไปแล้วอ่ะ
มันจะขึ้นให้ไหมเนี่ย
เหยียบเนินเป็นไปไม่ได้เลย
มันมันจะขึ้นให้ไหมเนี่ย
เข้าไปในร่องก่อนดีกว่า
อ่าโอเค เอาเอ็กเอาเอ็กกระตุกกระตุก เกียร์สองได้ไหมสองหรือสาม อ่า ได้ครับ แข็งแรงไม่ใช่ว่าทำหลอก ต้องถามเจ้าของ ทำหลอกหรือทำจริง กันกันชนนี่กันชนจริงใช่ไหม นักกอล์ฟกันชนจริงหรือเปล่า ครับเดินหน้า แล้วก็เดินหน้า สี่โลค้างเกียร์หนึ่งเลย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นัดนัดเกียร์หนึ่งเดินอ่าเลียไว้ เอาเลยนะก๊อต มามา ไปไปเบาๆ
ซ้ายซ้ายไปนะ
ซ้ายไว้นะซ้ายไว้ซ้ายไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะถอย นะถอยไปเรื่อยๆนะถอยไปเรื่อยๆนะถอยไปเรื่อยๆนะก็ถอยมาเมตรเดียวพอนะ
ตรงนั้นแน่นนะดินมันลงนะ
มามามา จับหัววินหรือเปล่าเนี่ยต้น เดี๋ยว
มันไหลแล้วมันไม่ขึ้นซ้าย
พี่พี่บอกให้มันหน่อยมันไม่ได้ดี
เดี๋ยว
ขวา ขวาขวา
พวงมาลัยพวงมาลัยหมุนซ้ายสุดเลยถอยไปถอยไปพอพอ มันไม่เกาะเลยเหรอวะ
มันไม่ก่อเลยไหล
อ่ะเดินหน้าขึ้นมาเดินหน้าขึ้นมาหันพวงมาลัยซ้ายอ่ะไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้อ่ะ
อ้าวไม่ได้ลื่น
ถ้าหยุดอะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อเอา เอาเชือกยาวต่ออีกเส้นหนึ่งครับ
สายไปหน่อยสายไปหน่อย อ่าซ้ายพวงมาลัยซ้ายไว้ อ้าวได้มามา ได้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 มามา มามามา มามา มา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  พอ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 
ที่เดิม ติดที่เดิม
เอาดันละดึงละ
ติดที่เดิม
ตัว แค่แค่ประคองเบาๆนะ
โอ้นะก็
แค่ถอยออกมาถอยออกมาถอยถอยถอยมานิดนึง ออกนัดดันให้หน่อยนัดดันหน่อย อ่าโอเค ประมาณนั้น นัดก็ต้องกระทุ้งหน่อยครับถอยแล้วก็กระทุ้ง มาแล้วมาแล้วไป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 แล้ว
ซ้าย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 
ไปแล้วไปแล้วไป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 
ซ้าย
เอ้าเอ้าพอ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 เออเอ
แล้วก็คลิปต่อไปก็คือเป็นคลิปที่เรากู้ภัยรถรีโวขึ้นจากขอบเหวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีกระบวนการหลายขั้นตอนนะครับ กว่าจะไปถึงตรงนั้นทั้งเหนื่อยทั้งล้ากันอะไรหมดแล้วนะ แล้วก็เทคตรงนั้นก็ประมาณเกือบเกือบสิบรอบแล้วนะครับ ก็กะจะดึงกันอยู่แล้ว แต่ว่ามันด้วยความว่าระยะทางมันไกล แล้วรถคันที่ดึงเป็นเกียร์ธรรมดาด้วย เราต้อง save คันดึงคันอะไรหลายๆอย่างเนาะ อ่า ประมาณนั้นก็อ่านเม้นเกียนคีย์บอร์ดอ่าสนุกสนานไปนะครับ เราเข้าใจคนอยู่ในกลุ่ม หรือคนที่เขาลุยจริงๆ เขาจะเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ข้างบนนี้อ่า มันเป็นยอดสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ จะถึง อ่าปากทางนะครับ ขึ้นชม อ่าดอย ที่สูงที่สุดของฝั่งทิศตะวันตกอยู่แล้วนะครับ ดอยชาพันปีจะถึงอยู่แล้ว จะหรือจะเลี้ยวซ้ายเข้าบ้านดอยช้างอยู่แล้ว แต่ว่ามาติดอยู่เนินสุดท้ายนะครับ ท่านก็ดูคลิปย้อนหลังไปได้ คลิปที่เรากู้ภัยนั่นแหละนะ บางจังหวะบางตอนผมก็ขออนุญาตตัดไปก็คือเอาให้ดูเฉพาะที่แบบอ่าจำเป็นอะไรยังไงนะครับ ก็รถหรือคนก็ไม่ได้มีความเสียหายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ต้องรวดเดียว
แต่อาจจะใช้เวลาใช้ความอดทนใช้สติกันพอสมควรละก็จะเป็นประสบการณ์นะครับ
โอ้โหไหลสไลเดอร์
ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ รู้รถรู้ตนรู้คนรู้ทักษะประสบการณ์ก็คือท่านดูสิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านก็จะได้ประสบการณ์อ่า
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โงกทัวร์ออนไลน์ ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะค่ะ